โย่สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปมาฝากอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มีคลิปมานานมากนะครับ ซึ่งคลิปนี้เกิดจากคำถามจากคนรอบข้างนะครับว่า โดยเฉพาะผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ถามว่า เอ๊ะทำยังไงพี่ถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้ ทำยังไงพี่ถึงจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ต้องเตรียมตัวยังไง หรือว่ามีวิธีการเรียนภาษาอังกฤษยังไง มีเทคนิคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งนี่ก็เลยไปคิดมานะครับ แล้วก็เอามาแนะนำดีกว่าเนาะ เอามาแนะนำครับว่าวิธีการเรียนภาษาอังกฤษควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ อ่ะ ซึ่งคำถามมันมีอยู่ว่า how can I get English นะครับ ฉันเนี่ยจะทำยังไงถึงจะได้ภาษาอังกฤษมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคำถามนี้มันมีคำตอบแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ อาจจะมีติวเตอร์เก่งๆตามโทรทัศน์นะครับ เขาแบบมีวิธีการดีๆ ก็ลองไปเรียนรู้จากจากเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอนะครับ โอเค อันดับแรกก่อน ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว อาจจะเป็นภาษาอื่นๆนะครับ ใช้วิธีการเดียวกันได้หมดเลย วิธีการแรกนะครับ วิธีการแรกให้ ask yourself that do you really want English ให้ถามตัวเองก่อนว่าคุณเนี่ยต้องการภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่า คำถามนี้นะครับ ต้องมีเลย เพราะบางคนเนี่ยอยากได้ภาษาอังกฤษแค่เขาเรียกว่าอะไร ฉับฉวย เออ เหมือนกับว่าโดนเจ้านายบังคับมาเว้ย แล้วแบบพี่อยากเรียนภาษาอังกฤษ กี่เดือนพี่จะพูดได้ นานแค่ไหนที่พี่จะพูดได้ อันนี้มันตอบยากครับ คนที่เป็นครูไม่รู้นะ แต่แต่สำหรับออฟเวลาสอนเด็กหรือว่าสอนผู้ใหญ่เนี่ยมันจะตอบยากมากตรงที่ว่ากี่เดือนพี่ถึงจะพูดเป็น พูดมันความนานของการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ครูให้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาเรียนปุ๊บออกจากห้องไม่มีการทบทวนไม่มีอะไรออกไปแล้วก็ลืมหมด แล้วอย่างนี้ครูสอนไปให้ตายยังไงก็จำไม่ได้หรอกครับ อ่ะ ดังนั้นครูให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนักเรียนหรือผู้ศึกษาเองก็ต้องเอาให้ครูด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนละครึ่งทางนะครับ ไม่งั้นจะไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนอะไรเลย อ่ะ โอเคครับ คำถามนี้ต้องถามตัวเองจริงๆว่า เฮ้ย ต้องการภาษาอังกฤษจริงไหม ถ้าเกิดว่าใช่ ฉันต้องการภาษาอังกฤษจริงๆ ไม่ได้มีใครบังคับฉันมา แต่ฉันอยากจะรู้ด้วยตัวเอง อะไรเงี้ยครับ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติทุกอย่าง เปลี่ยนชีวิตประจำวัน เปลี่ยนวิธีการฟังเพลง <laughs> วิธีการดูทีวี อะไรเงี้ยครับ ให้มีภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมที่อาจจะไม่เคยฟังเพลงฝรั่ง หรืออาจจะฟังนิดๆหน่อยๆ ก็ฟังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาเอาไปสอนเด็กเนี่ย เอาจะใช้คำพูดประมาณว่า เฮ้ยถ้าอยากได้ภาษาอังกฤษนะเว้ย ต้องเอาองค์อังกฤษมาลงตัว เข้าใจว่าองค์อังกฤษไหมครับ พอดีว่าแนวแนวคิดนี้เกิดจากเห็นเพื่อนไปสักยันต์มา เห็นเพื่อนไปนับถือเทพเจ้ามาอะไรเงี้ยครับ และเขามีข้อจำกัดอะไรมากมายนะครับ เช่น ห้ามกินเนื้อสัตว์ใหญ่ ห้ามลอดใต้ราวตากผ้า ห้ามกินของเหลือแนวเนี้ยครับ คือมันมีแนวแนวแนวคิดที่เป็นข้อห้ามเยอะแยะมากมาย ก็เลยเอาปรับมาใช้กับภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเอาองค์อังกฤษมาลงตัวนะครับ อ่ะ ข้อห้ามขององค์อังกฤษเนี่ย ก็คือห้ามหยุดใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ต้องมีภาษาอังกฤษเข้ามาในทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงกระทั่งนอนเลยเนี่ย ต้องรับสื่อภาษาอังกฤษบ้าง นี่คือองค์อังกฤษนะครับ ที่ต้องปฏิบัติตาม อ่า โอเค ต่อมาต่อต่อต่อ ต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจได้แล้วว่า เฮ้ย ฉันต้องการภาษาอังกฤษจริงๆ เนี่ย ข้อสองครับ make a deal with yourself นะครับ ให้ทำสัญญากับตัวคุณเอง แล้วบอกตัวคุณเองว่า I do my best I promise ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันสัญญานะครับ อ่า อันนี้เป็นเป็นคำคำตอบที่ดีมากเนาะ เหมือนให้กำลังใจตัวเองเนาะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันสัญญา ถ้าเกิดว่าหลงทางหรือเกิดความท้อแท้ให้กลับมาตรงเนี้ย I do my best I promise เนี่ยครับ สัญญากับตัวเองแล้ว ต้องทำให้ได้นะครับ อืม โอเค มาดูstep ถัดมา step ถัดมาเนี่ย คิดขึ้นมาเองนะครับ คือ three P's นะครับ หรือว่า สาม P's นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม P's นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง passion อ่ะ ข้อที่ข้อ passion passion นี่มันแปลว่าความหลงใหลนะครับ ก็แปลเป็นภาษาปกติคือความชอบนั่นเองนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเกิดความชอบก่อนนะครับ ในภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราโดนบังคับมาเรียนเรียนให้ตายยังไงก็จำไม่ได้หรอกครับ เพราะเราไม่ได้เกิดความ เฮ้ยมันมันน่าชอบตรงไหนวะอะไรเงี้ย ลองหาจุดหนึ่งเอามายึดเหนี่ยวจิตใจครับว่า เฮ้ย เราชอบภาษาอังกฤษว่ะ เราอยากนู่นนี่นั่นว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความชอบเนี่ยไม่ต้องแบบโลกสวย ไม่ต้องแบบไกลโพ้นนะครับ เอาแค่ใกล้ๆก่อน ความชอบอาจจะเกิดจากอืมชอบฟังเพลง อ่ะชอบฟังเพลง มีไอดอลเป็นนักร้องฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยเอาจุดเล็กๆเนี่ยครับ มาเป็นสิ่งที่ชอบก่อน สมมุติว่าอย่างอย่างอย่างออฟเนี่ยชอบอ่า Maroon ไฟว์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เฮ้ยอยากร้องเพลงเขาเป็นว่ะ อยากฟังเพลงเขาออกว่ะ อยากไปดูคอนเสิร์ตเขาว่ะ อยากไปดูคอนเสิร์ตจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แนวนี้นะครับ ก็เนี่ยความชอบเล็กน้อยทุกคนสามารถมีได้ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะชอบดูหนัง บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบอยากเป็นนักแต่งเพลง อยากแต่งเพลงเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับ แต่มีบางคนนะครับ ไอเดียดีมาก เขาบอกว่าเขาอยากได้ผัวฝรั่งครับ นักเรียนเอาเพลงอ่ะ อนาคตหนูอยากได้ผัวฝรั่งหนูอยากได้สามีเป็นฝรั่งครับพี่ เพราะหนูชอบฝรั่งมากอะไรเงี้ย นั่นก็คือความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ได้เหมือนกัน มันคือ passion ของเขาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ากันไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะดีด้วยซ้ำนะที่มีความคิดแบบนี้นะ อ่ะ โอเค หลังจากเรามีความชอบแล้วนะครับ เราก็ต้องมา practice นะครับ ก็คือความอะไรล่ะ ไม่ใช่เขาเรียกการฝึกฝน ไม่ใช่ความ เขาเรียกว่าการฝึกฝนครับ หลังจากชอบปุ๊บ เราก็ต้องมาฝึกฝน อ่ะ ยกตัวอย่างเหมือนที่เขาบอกว่า สมมติว่าชอบฟังเพลง ชอบ Maroon ไฟว์ อะไรเงี้ย เราก็ต้องมาฝึกฝนโดยการที่ print มาเลยครับ print เนื้อเนื้อเพลงของเขาออกมา มาอ่านดูซิ มาออกเสียงตามซิ มาแปลซิ มาเปิด dictionary ซิว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร เขาต้องการจะสื่อความหมายแบบไหน คือเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยครับ หลังจากมีเสร็จเพลงหนึ่งไปปุ๊บ เราก็ทำเพลงที่สอง เพลงที่สาม เพลงที่สี่ นี่ก็คือ practice นะครับ แล้วก็ลองออกเสียงตาม ถ้าออกเสียงตามใกล้เคียงกับพี่อดัมของเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเริ่มดีขึ้นเนาะ จริงๆแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้บางครั้งเนี่ย เราเราเราทำไปสักพักหนึ่ง หรือว่าเราฟังภาษาอังกฤษไปสักพักหนึ่ง ดูหนังไปสักพักหนึ่ง แล้วมันจะเกิดบางบางเหมือนเหมือนเหมือนตัวเองครับ พอดูหนังบางเรื่องไปแล้วเนี่ย เฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเว้ย มันเกิดความท้อแท้ครับ ถ้าเราเกิดความท้อแท้ แน่นอนว่าเราต้อง patience นะครับ คือต้องมีความอดทนนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความอดทนครับ เอาจริงๆอ่ะ ถ้าเรียนภาษาอังกฤษนะ มันต้องมีท้อแท้บ้างแหละ ไม่ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอย่างอื่นนะ มันต้องมีความท้อแท้บ้างแหละ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยช่วยคุณได้คือความอดทนครับ ต้องมีความอดทนสู้ๆ อย่ายอมแพ้นะครับ สักวันมันจะดีขึ้นมาเอง ถ้าเกิดว่าเราท้อแท้มากๆ เราก็กลับไปบอกตัวเองใหม่ I do my best I promise แล้วก็กลับมาที่ passion มาหาความชอบเพิ่มเติมมากระตุ้นตัวเองเนี่ยครับ แล้วก็ practice อีกรอบสิ แล้วก็ใส่ความอดทนเพิ่มเข้าไปสิ อีกสักหน่อยเดี๋ยวประมาณไม่น่าจะ ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันนะครับ อ่ะทำได้ทุกวันแล้วก็ทำมากขึ้นมากขึ้น ไม่น่าจะเกินปีครับ น่าจะภาษาอังกฤษน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ สุดท้ายนี้นะครับ ลองลองเอาวิธีการเหล่านี้นะครับ ไปปฏิบัติดูนะครับ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ภาษาอื่นก็ได้ หรือเป็นกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ อาจจะอยากเล่นดนตรีอะไรเงี้ย ก็เหมือนเดิมครับ ให้ถามตัวเองว่าต้องการเล่นกีตาร์จริงไหม ก็สัญญากับตัวเองว่าฉันจะฝึกฝนทุกวันอะไรเงี้ยหาแนวชอบหานู่นนี่นั่นให้ได้อะไรเงี้ยครับ อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครมีความคิดหรือว่ามีวิธีการหรือมีแนวทางนะครับในการเรียนภาษาอังกฤษก็สามารถแชร์กันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษขอให้ เรียนภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนาน ทุกอย่างต้องมีความชอบและสนุกสนานด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย